สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นการตอบคำถามจากทางบ้านนะคะ ที่มีผู้ถามเข้ามาว่า สแกน คิว อาร์ Code ไลน์ ยังไงตั้งแต่ ไลน์ update ใหม่นะคะ สำหรับเวอร์ชั่นเก่าและเวอร์ชั่นใหม่ของ ไลน์ ในการสแกน คิว อาร์ Code นะคะจะไม่แตกต่างกันมาก เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทราบแล้วก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ อ่าอย่างแรกก็ให้เพื่อนๆมาที่แอป ไลน์ นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ สำหรับการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ สามารถทำได้อยู่สองวิธีด้วยกันก็คือ อย่างแรกเราอยู่ที่หน้าหลักใช่ไหมคะ อันนี้คือรูปโปรไฟล์ของเรา เพื่อนๆจะเห็นช่องตรงนี้ค้นหาแล้วก็แถบตรงนี้ใช่ไหมคะ ลักษณะเหมือนตัวยิงบาร์โค้ดตรงนี้ค่ะ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะคะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วจะเห็นใช่ไหมคะ เขาจะให้เรายิงตัวบาร์โค้ด เราก็สามารถใช้กล้องตัวนี้ค่ะ ไปยิงบาร์โค้ดที่เราต้องการสแกนได้เลยค่ะ หรือว่าจะมาเลือกจากคลังรูปภาพตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ สำหรับใครที่เซฟ คิว อาร์ Code ไว้ในคลังรูปภาพอะค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือตัวนี้ คิว อาร์ Code ของฉันตัวนี้ลองคลิกเข้าไปนะคะ ตัวนี้จะเป็น คิว อาร์ Code ของเราที่เราสามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อ add friend กับเราได้ค่ะ อ่า ปิดออกไปนะคะ อันนี้เป็นวิธีแรกในการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สองนะคะ ให้เพื่อนๆปิดหน้าจอออกไปก่อนนะคะ มาอยู่ที่หน้าหลักเหมือนเดิมใช่ไหมคะ วิธีที่สองก็คือให้เรามาคลิกตรงที่เป็นรูปคนแล้วก็มีเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ เลือกเลยค่ะ ข้างบนจะเห็นแท็บใช่ไหมคะ ให้เรามาเลือกที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ค่ะ เลือกเลยค่ะ ขั้นตอนวิธีการก็จะขึ้นเหมือนวิธีแรกเลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถทำตามขั้นตอนเหมือนวิธีแรกได้เลยนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการสแกน คิว อาร์ Code สำหรับ ไลน์ นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองวิธีด้วยกัน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ